แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ตัวเป็นของเราใจของใคร มีวันคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล โลกดังนกน้อยหรือลองลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลาง ทะเลใจขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ กลางแสงสี สีวิไล ตักลงทางไปในยาม ใจ ท่ามกลางแสงสี คืนและวันฝันไป ไกลลีบโลกดังนกน้อยหรือล่องลอย แรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
อุปกรณ์การกีฬานะครับ หรืออุปกรณ์การเรียนนะครับ ไปส่งเสริม ซึ่ง เราจำได้นะครับ สมัยผมเด็กๆเนี่ย รองเท้านี่ใส่จนส้นไม่มีนะครับ กางเกงนี่ปะแล้วปะอีกเพราะว่ามีอยู่ตัวเดียวนะครับ เสื้อนักเรียนนี่กลับมาตอนเย็นต้องมาซักใช่ไหมฮะประจำภาพนั้นได้ไหมครับ
หมุนเวียนนะครับเนาะ
ตอนเด็กๆ ตอนประถม
ครับอะไรพี่
เป็นส่วนหนึ่ง